สบายอกสบายใจ
สธ.ชูกาดข่วงเมืองน่านผ่าน Street Food Good Health มาตรฐานอาหารปลอดภัยตามนโยบายน่านโมเดล ที่ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรมอนามัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ร่วมงานอาหารดีวิถีน่าน
ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งนะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ สัญลักษณ์ของการ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มอบป้าย Street Food Good Health อาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติตามนโยบายน่านโมเดล โดยกระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นใจด้านความสะอาดปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งการดำเนินงานตามเกณฑ์มาตรฐานอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health
สารรัฐมนตรีว่าการ
ทั้งนี้ได้ตรวจเยี่ยมร้านค้าถนนคนเดินเมืองน่าน พร้อมทักทายแม่ค้าพ่อค้านักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาเที่ยวด้วย
ก็ทราบกันดีว่างานที่